ผมคือผู้เล่น top 100ที่อยู่ในเกม PUBG Mobile ครับ ซึ่งอันดับของผมนะครับอยู่ที่ 82 ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนั่นเองครับ โดยการที่ผมขึ้นไปอันดับนี้ได้นะครับ มันทำให้ผมขึ้น rank Conqueror เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็น rank ที่สูงที่สุดในเกม ตอนนี้เพิ่งรีเกมมาได้แค่ 2 วันเท่านั้นครับ อัปเดตมาเนี่ยผมขึ้น rank Con เลยนะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายให้ฟังครับว่าการจะขึ้น rank สูงสูงหรือว่าขึ้น rank Conqueror ได้นั้นต้องทำยังไงและมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ในตอนนี้ PUBG Mobile อัปเดต patch ใหม่เป็น 4.2.0 ครับ มีเงื่อนไขที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงในรอบ 8 ปีเลย ดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม Let's go และในเกม PUBG Mobile นะครับจะมีอยู่มากมายหลาย rank ครับตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุดอย่าง Conqueror ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับแต่ว่านะครับตอนนี้การจะขึ้นแต่ละ rank นั้นจะมีเงื่อนไขของมันด้วยครับเริ่มจาก rank Crown มา rank Ace ก่อนครับทุกคนสังเกตเห็นด้านซ้ายตรงนี้ครับเราจะบอกครับว่าคุณเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง อย่างการขึ้นจาก Crown ไป Ace เนี่ยเราต้องติด top 15 ใน map Erangel นะครับหรือว่า top 8 ใน Livik ติดต่อกัน 3 แมตช์ส่วน rank อื่นๆก็คล้ายๆกันครับเราจะต้องขึ้นและทำภารกิจไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น
Okay.
Ace Master หรือว่า Ace Dominator นั่นเอง ส่วน rank Conqueror นะครับที่ผมมีอยู่นั้นเหมือนเดิมครับ แค่คุณติด top 500 ของเซิร์ฟเวอร์คุณก็ได้ rank Con ไปเลยนั่นเองนะครับไม่ต้องไปสอบหรือว่าต้องแข่งกับใครนะครับมันยากอยู่แล้วนั่นเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหลังจากที่ฟังผมแพร่มาทั้งหมดแล้วฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับยากไหมง่ายไหมคอมเมนต์มาเลยผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ